ใส่บาตร อลิสใส่บาตร108ใช่ไหมลูก ใส่เลยลูกใส่เลย ใส่เลยค่ะ โหตั้งใจมาก ตั้งใจมากเลยใส่บาตร
108 เหรียญเหรอป้า
108ครับ108ขันลูก
ฮะ
หมดหรือยัง
ป้า108 ขันทำไมมีเยอะ
ค่ะ 108ขัน ใครใส่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรลูก ใครใส่ครบเขา ก็จะได้ มีความสุขความเจริญก้าวหน้าลูก นี่ใส่ครบหรือยังคะ
ป้า ตรงนั้นมันไฟไหม้เหรอตรงนั้นน่ะ
ครับลูกไฟฟ้ามันช็อตลูก
มันระเบิด
ไปพอแล้วไหม
ระเบิดเวลา
ใส่ ไม่ได้ลูกกำลังตั้งใจอยู่ป๊าป๊า
พอยัง เงินเหรียญไหม
ฮะ
ขอเงินเหรียญหน่อย
เดี๋ยวก่อนจี้ใส่ให้มันเสร็จก่อน
หมดแล้วยัง
ยังไม่หมด
ลูกตั้งใจใส่บาตร ป๊าป๊าต้องให้เวลาลูกหน่อยลูกตั้งใจมากเลย ใส่บาตรวัดพระเจ้านั่งดินดูพี่ก็ตั้งใจ น้องก็ตั้งใจพี่ก็ตั้งใจ น้องตั้งใจใส่บาตร ใส่บาตรวันเกิดใช่ไหมคะ
นี่มันเกิดนี้นะคะ
วันเกิด birthday ใส่บาตรเดี๋ยวไปไหว้พระเนาะ
พอยัง ไปพอแล้วไป
ใส่ให้หมดเลยลูก
เยอะ ไปขอเงินแม่ไปหยอดเนนก่อนแล้ว
ไหน
นี่
ไปไหว้พระก่อนไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวค่อยไล่หยอดไป
ผมด้วย
ไป
หนูไม่อยาก
มันจะหยอดตรงนี้เหรอคะ อ่ะแบ่งกันลูกแบ่งกันนะอ่ะลูกอ่ะแบ่งกันเอาที่ป๊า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 เป็นคนแบ่งนะ
คนละหนึ่งเหรียญเหรอ
อ่ะคนละ 1เหรียญอ่ะไป
หยอดทีละเหรียญนะ
อ่ะให้พี่ด้วย อ่ะพี่น้อง อ๋อ น้องแบ่งให้พี่ละอ่ะไป อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะหยอดทีละเหรียญนะ
แบ่งกันนะ สาธุจ้าก่อนลูก อ่ะสาธุก่อนลูกสาธุก่อน โอ้ย อ่ะสาธุก่อนสาธุจ้า สาธุ อ่านสาธุนะสาธุนี่ สาธุนี่สาธุพระคุณเจ้านี่ สาธุ อ่า อ่ะมาพร้อมกันลูก
หยอด ใส่อะไร
หยอดได้ยังลูก
เอามาเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่มีเนนคนนี้ไม่พูด
ไหน
แบ่งกันแบ่งกัน อ่ะไหว้สาธุจ้าเนนก่อน
ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มี อายุวันโน สุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
ถอดหมวกก่อนลูกในวัดเขาไม่ให้ใส่หมวก จ้ะ อ่ะในวัดเขาไม่ให้ใส่หมวก โอเค
แล้วเนี่ยลูก หมดแล้ว นี่เหรียญเนาะ
ย้อนจับได้ป่ะ
เดี๋ยวเราไปเอาผ้ามาใหม่ อันนี้มานี่มานี่
อ่ะป๊าป๊า
อันนี้ปีอะไร
เอากระเป๋าตังมาเอากระเป๋าตังมา
เอาเหรียญบาทแล้ว
ทั้งหมดที่มีละไป
อันนี้มานี่พี่ไบร์ทเกิดปีอะไร
16
เกิดปีอะไร
เกิดปีมะเมีย
มะเมีย
มะเมีย
แม่นละแม่นละ
มาเมีย
มะเมียอลิสเกิดปีอลิสเกิดปีหมา
มะเมีย
อันนี้พี่ไบร์ทเกิดอันนี้เอาเรียกได้นี่
ของพี่บ้านเกิดนี้เหรอ
ครับอ่ะให้ของเบลไว้ก่อน
เออมาเมีย
ขอเจริญพ
อ่ะสาธุจ้าก่อน
รญาติโยมที่มาร่วมทำบุญตักบาตร
ของอลิส เดี๋ยวก่อนรอแป๊บ
ของลิศ
ประจำปีเกิดของท่าน
รอแป๊บ
ท่านที่เกิดปีมะเมียขอให้ท่านตั้งใจฟัง
อลิสเกิดวันอย่าง
พฤหัส
คาถาราศีประ
เดี๋ยว
อลิส
จำปี
ก่อนลูก
เกิดอันนี้นี่นี่
เกิดของท่านเพื่อให้
นี่ของอลิส
เดี๋ยวลิศปี
เกิด
อยู่นี่
จออยู่ทางนี้ทางนี้ปีจออยู่ทางนี้
เป็นสิริมงคลกันต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต
ป๊าป๊าให้ลูกหยอดปีจอก่อนจี
อะระหะโต
อ๋อพี่จอพี่จอ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้ของลิสนี่ของลิส
อะระหะโต
ขอเจริญพ
ลิศ
ร
สัมมาสัม
นั่งไหว้นั่งไหว้ไหว้ก่อน
ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญตักบาตร
นะโมตัสสะภะคะ
นั่งลงลูก
ประจำปีเกิดของท่าน ท่านที่เกิดปีจอขอให้ตั้งใจ
สัมมา สัมพุทธัสสะ สัมมา